ตกใจหมดเลยกู
เดี๋ยวพาไปชมรถที่เพิ่งผ่านการทดสอบมาได้ หมาดๆเลยนะครับจำนวนสามคัน ก็จะมี คิฮะหนึ่งแปดสามคันนำนะครับหมายเลขสองศูนย์แปด สองหนึ่งเก้าและคันกลางคิฮะหนึ่งแปดสองหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ สภาพสีสวยสดใหม่ สีสวยสดใหม่ราวกับเพิ่งออกจากโรงงานผลิตมานะฮะ มีการปรับปรุงเฮดไลท์นะครับมีการปรับปรุงเฮดไลท์ ที่เคยติดตั้งบนหลังคาห้องขับนะครับ เป็นการติดตั้งแบบฝังในตัวรถด้านหน้านะครับ นี่ก็คือ ส่วนที่มีการปรับปรุงนะครับ ตรงนี้ก็มีการติดตั้งป้าย เอส อาร์ ที รู้สึกว่าจะอ่านว่ามักกะสันโคโจนะครับหรือแปลว่าโรงงานมักกะสันในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือเฮดไลท์สองดวงนะครับที่มีการ ปรับปรุงใหม่โดยการทำเป็นแบบฝังในตัวรถนะครับ
นี่ไปพูดกับคนข้างบนเมื่อกี้เนี่ย บอกเลยตาย ที่บอกว่าที่กวาดศพ ใจผมกับพี่ตาแป้ว
อันนี้ก็เป็นขอพ่วง แบบใช้ล็อกแบบญี่ปุ่นนะครับเป็นขอพ่วงทรงเล็ก นะครับ อันนี้ก็คือ คีห้าหนึ่งแปดสาม หมายเลขสองหนึ่งเก้านะครับมีการติดเครื่องไว้นะครับคาดว่าจะมีการทดสอบในภายหลังเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้อง generator นะครับที่ เป็นเป็นการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าภายในตัวคันนำนะครับ ก็จะเป็นการแยกส่วนระหว่างเครื่องยนต์กับ generator ค่อนข้างชัดเจนนะครับโดยตัว generator จะอยู่ด้านหลังห้องขับนะครับคั่นกลางระหว่างห้องขับกับห้องโดยสารนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดั้งเดิมจากญี่ปุ่น นะครับเป็นเครื่องยนต์ของนิอิกาตะด้วยนะฮะ ส่วนแคร่รับน้ำหนักนะครับแคร่รับน้ำหนักของรถรุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่สองส่วน นะครับส่วนที่เป็นแคร่รับน้ำหนักนะครับก็จะเป็นแคร่รุ่น ที อาร์ สองสามสาม เอ นะครับ ส่วนแคร่ด้านหน้านะครับที่ผมเพิ่งผ่านมานะครับลักษณะก็จะเป็นรูปลักษณ์เดียวกันนะครับจะเป็นแคร่ ดี ที สี่เจ็ด เอ นะครับซึ่งจะเป็นแคร่ที่มีการ เพิ่มส่วนที่สามารถ มีอุปกรณ์ส่วนขับเคลื่อนอยู่นะครับทำงานควบคู่กันนะครับ สังเกตว่าข้างล่างน่าจะเป็นส่วนที่เป็น septic tank นะครับหรือ ถังเก็บสิ่งปฏิกูลสำหรับห้องน้ำระบบปิดนะครับ
โอเค เปิดจ้า
สังเกตว่าบันไดมีการทำเป็นชานต่ำได้ด้วยนะฮะ
เปิดไหม คิวมา
มีการทำเป็นกลไกบางอย่างได้ฮะขออนุญาตสักครู่ฮะ
เออ
อ๋อมีบันไดนะครับบันไดมีการสามารถให้ตัวได้ในพื้นที่ชานต่ำและชานสูงนะครับ ก็คือบันไดขั้นสุดท้ายสามารถพับได้นะฮะ
มาถ่ายนี่แบบนี้ได้
ด้านล่างก็มีการต่อขอบพ่วงและท่อลมอย่างสมบูรณ์นะครับก็คือพร้อมทดสอบแน่นอนนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปสำรวจภายในนะฮะ
อันนี้มันเปิด ปกติมันเป็น
ภายในถือว่าสภาพดูดีมากนะฮะ
อันนี้เป็นออโต้ปะ
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องพักพนักงานนะครับทางด้านซ้ายของคันนำนะครับตรงด้านท้ายตู้ ภายในก็จะมีเครื่องห้ามล้อฉุกเฉินนะครับมี โต๊ะทำงานนะครับแล้วก็มีสวิตช์ควบคุมบางอย่างอยู่นะครับ ซึ่งจะมีการติดตั้งเป็นตัวภาษาอังกฤษสำหรับวิศวกรไทยในภายหลังนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนจะมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะครับแต่ว่า ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะเป็นห้องอะไรนะฮะ นี่คือตัวคันนำนะฮะ ต่อไปนี่คือสภาพภายในของคันนำนะครับ
คนละคนละนั่นกัน
อย่างอันนี้เขาเรียกว่ามีห้องเครื่องใช่ปะ
อันนี้มีห้องขับ
มีห้องขับมีห้องเครื่องมีเครื่องยนต์ครับผม
มีห้อง
ภายในห้องโดยสารคันนำนะครับจะมีความจุอยู่ที่สี่สิบที่นั่งนะครับ โอ้โหมีการเร่งเครื่องฮะ เสียงเครื่องจากภายในห้องโดยสารถือว่าค่อนข้างลั่นพอสมควรทีเดียว มีเทอร์โมมิเตอร์ฮะ สามสิบองศานะฮะโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็น ห้อง generator นะครับที่ผม ไม่สามารถเปิดได้นะครับเพราะว่าภายในมีการทำงานอยู่ซึ่งผมจะไม่ยุ่งเด็ดขาดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ ประตูทางขึ้นลงของ พนักงานรถจักรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างที่ประตูนะครับที่สามารถเปิดได้ในกรณีที่ต้องการจะรับห่วงทางสะดวกนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นแผงไฟฟ้านะครับสำหรับรถจักร นะครับ Power Distribution Board นะครับ สังเกตว่าตรงนี้ก็มีการติดตั้งป้ายภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับ วิศวกรฝ่ายซ่อมของไทยนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็ จะเป็นในส่วนของเอ่อ ส่วนกันส่วนด้านหน้ารถนะครับซึ่งภายในจะซ่อนตัวระบบห้ามล้อไว้นะครับซึ่งจะมีทั้งกลไกระบบลมต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็มีถังลมนะฮะเป็นถังลมห้ามล้ออยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไฟหน้าอุปกรณ์ติดตั้งไฟส่วนต่างๆนะครับก็ซ่อนอยู่ ภายในด้านใต้ห้องขับนะครับ
มีใครเล่นอะไรยิงได้ไหมติดเครื่องแอร์ก็ได้ติดแอร์ไม่ชอ
ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของ
ไม่เป็นไรแจ้งเขาไปแล้ว
ห้องขับนะครับ ห้องขับนี้ก็ จะถูกยกสูงไว้อยู่บนชั้นสองนะครับเพื่อทัศนวิสัยในการทำขบวนที่ดีนะฮะ นี่ก็มี เพื่อนๆนะฮะมาร่วมชมด้วยนะฮะ เนี่ยแต่ว่าห้องขับของญี่ปุ่นนะครับจะเป็นห้องขับที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับอุปกรณ์ฝั่งปครจะอยู่ด้านซ้ายนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งของช่างเครื่องนะครับอุปกรณ์ก็จะดูน้อยๆสักนิดนึงนะฮะ
สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว ถ้าเราสตาร์ทบนนะสตาร์ทเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
นี่คือทัศนวิสัยเมื่ออยู่บนห้องขับนะครับก็ถือว่าสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับรถดีเซลรางทั่วไป นะครับ มองไปนี่คือเห็นรอบๆโรงงานได้เลยนะครับ มีทั้งรถที่ รอส่งมอบใช้การ มีรถที่รอซ่อมอยู่ไกลๆนะครับ
แต่ไม่เหมือนกับแดวแดวต้องไปตั้ง
ด้านนี้ก็มีเดวูนะครับสองห้าหนึ่งเก้าที่รอซ่อมวาระหนักอุบัติเหตุจากเหตุเพลิงไหม้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ
อันนี้คือเสียงอันนี้คือเสียงที่ชอบ
ตอนนี้มีการสตาร์ทเครื่องอะไรบางอย่างแล้วนะฮะ
ไฟมา
ยังไม่ไฟยังไม่มาเลยครับไฟ
นี่คือด้านหลังของห้องขับนะครับ
ต้องไปตัดด้านซ้ายก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยตอนเมื่อวันเสาร์อ่ะคันนี้เป็นคันรับ ติดติดตรงนี้ไว้แต่ถ้าเราจะไป
อ๋อ จุดสำคัญนะฮะ ลืมบอกไป หน้าต่างห้อง พขรนะครับสามารถเปิดได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้เปิดรับห่วงทางสะดวกแบบนี้ก็อาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องเป็นการเปิดประตูด้านล่างแทนนะครับ เปิดประตูหรือการเปิดหน้าต่าง ตรงประตูทางขึ้นลงฝั่งห้องขับ ชั้นล่างนะครับ
ถ่ายเลยดิ คลิปเห็นไหมเนี่ย
นี่คือสภาพภายในของคันนำนะครับ คีฮะ หนึ่งแปดสามสองหนึ่งเก้านะครับ
ปรับได้ปรับได้ปรับปรับได้
อ่ะที่แรกคันนี้คันนี้
หันหน้าตามขบวนรถได้
ต่อไปผมจะพาไปดู คีฮะหนึ่งแปดสองยี่สิบเก้านะครับหรือคันกลางนะครับ ซึ่งเป็นรถคันกลางของขบวนนะครับ เป็นคันกลางคันแรกนะครับที่เพิ่งผ่านการทดสอบมาหมาดๆนะครับสังเกตว่าเบาะยังซีลพลาสติกอย่างดีนะครับเป็นพลาสติกใส เห็นแล้วมันน่าสัมผัสเหลือเกินนะฮะ เลขที่นั่งเท่าที่สังเกตนะครับก็เป็นเลขที่นั่งดั้งเดิมจากญี่ปุ่นนะครับก็มีเป็นรหัส ใช้รหัสเป็นแถวนะครับแล้วนับ ตามแนวขวางเป็น A B C D นะครับ ภายในก็ยังคงความ ดั้งเดิมได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ มาตรงส่วนท้ายตู้ครับ ท้ายตู้ของคันกลางฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ห้องแต่งตัวนะครับ เป็นอ่างล้างมือมีกระจกเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะตรงนี้เหมือนจะเป็นที่เปลี่ยนผ้าอ้อมสำหรับเด็กนะครับ ก็ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกถือว่าครบครันดีมากนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำแบบโถยืนสำหรับชายนะครับมี อ่างเหมือนจะเป็นอ่างล้างมือนะครับ ถือว่าน่าจะเป็นดีไซน์ดั้งเดิมจากญี่ปุ่นนะครับถือว่าทำไว้ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ สำหรับถ่ายหนักนะครับก็เป็นลักษณะโถส้วมแบบ Western Style หรือแบบตะวันตกนะครับแบบนั่งราบ มีที่เปลี่ยน ผ้าอ้อมสำหรับเด็กด้วยนะครับก็ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกก็ ครบครันดีมากนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นห้องอะไรบางอย่างนะฮะซึ่ง ผมคงไม่สามารถเปิดเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะขอข้ามไป แน่นอนนะฮะ ต่อมาจะเป็น คีห้าหนึ่งแปดสามหมายเลขสองศูนย์แปดนะครับซึ่งเป็นคันแรกที่ มีการ ปรับปรุงและเสร็จเป็นคันแรกนะครับ นี่คือบันไดทางขึ้นลงนะครับก็มีการ มีการทำเป็นชานต่ำเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการเสริมไปเป็นขั้นที่สอง นะครับ ซึ่งผมก็จะไม่ดูอะไรมากนะครับเพราะว่าภายในก็คงไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ นี่คือสภาพ ภายนอกนะครับของตัวรถก็ถือว่าสีสวยสดใหม่มากนะครับก็ คาดว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็รับประกันได้เลยว่าพร้อมส่งมอบใช้งานแน่นอนนะครับอาจจะต้องรออีกคันนึงนะครับ ที่จะต้องซ่อมนะครับโดยเฉพาะคันกลางนะครับเพื่อให้ครบชุดสี่คันนะครับ เดี๋ยวขอวาร์ปไปดูคันหน้าสักครู่นะฮะ เพราะต้องบอกก่อนว่า คีห้าหนึ่งแปดสามสองศูนย์แปด คันนี้นะครับเป็นรถคันแรกที่ผ่านการปรับปรุงสภาพนะครับโดยแต่ก่อนจะเป็นไฟหน้าสี่ดวง นะครับเป็นสี่ดวงเหมือนกับนักประดาน้ำนักดำน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามีการปรับปรุงอีกครั้งโดยการทำเป็นไฟหน้า เดี่ยวสองข้างแบบฝังในตัวรถนะครับ แล้วก็มีการถอด headlight อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเพื่อเป็นการลด loading gate นะครับจาก สี่จุดศูนย์เก้า เมตรเหลือ สี่จุดศูนย์ห้า เมตรนะครับ อุปกรณ์หลายอย่างก็ยังคงความเป็นดั้งเดิมไว้ครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เท่าที่ผมทราบมานะครับก็อย่างที่บอกไปก็คือเครื่องยนต์จะยังใช้ของดั้งเดิมอยู่นะครับของนิกาตะ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์อีกครั้งโดยใช้เครื่องยนต์คัมมินส์ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในแผนการปรับปรุงอยู่นะครับ เดี๋ยวครับว่าในเบื้องต้นจะมีการใช้งาน ในลักษณะของดั้งเดิมไปก่อนนะครับ อ่ะเจอแล้วฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ septic tank นะครับหรือถังส้วมแบบระบบปิดนะครับ ที่มีการติดตั้งมาเป็นสไตล์ดั้งเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ฮะ ตรา เอส อาร์ ที งามๆ คีห้าหนึ่งแปดสองหรือรถคันกลางนะครับชั้น บี หมายเลขยี่สิบเก้านะครับ อ้าวมีการสตาร์ทเครื่องนะครับ เสียงเครื่องดั้งเดิมจากญี่ปุ่นนะครับเสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับเสียงค่อนข้างที่จะ ดังสักนิดนึง นะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา นะครับ นี่คือ ภาพรวมทั้งหมด ของ キハหนึ่งแปดสาม ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินการปรับปรุง แล้วเสร็จจำนวน สาม คันแรกนะครับ ประกอบด้วย キハหนึ่งแปดสาม หมายเลข สองหนึ่งเก้า นะครับ
ในตารางอ่ะ
แล้วก็ สอง คันหลังก็จะเป็น キハหนึ่งแปดสอง หมายเลข ยี่สิบเก้า คันกลางนะครับ แล้วก็ キハหนึ่งแปดสาม หมายเลข สองศูนย์แปด
ไหนแล้ว
คันสุดท้ายนะครับ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ระบุแล้วคุณเอามา หัวหน้าผมก็ถามกลับไปบอกว่า